เอยโย what's up สวัสดีทุกท่านครับ อยู่กับผม bbq gamer นะครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเกม warhaven นั่นเองนะครับ และตัวที่ผมจะนำมาเล่นในวันนี้นั่นก็คือ Hush ตัวนี้เลยนะครับผม Hush Hush Shield Hush Shield <laughs> อะไรประมาณนี้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเปรียบเสมือนพวก Assassin นะ มีความพลิ้วไหวที่ค่อนข้างไวนะ การ dash ของเขาก็จะสามารถ dash ได้ต่อเนื่องอย่าง 3 ครั้งด้วยกันนะครับ ในขณะที่ตัวอื่นเนี่ยมันจะ dash ได้ครั้งหนึ่งแล้วจะติด cooldown อันนี้ 3 ครั้งถึงจะติด cooldown นั่นเองนะครับ ส่วน skill แล้วก็ท่าต่างๆโคตรจะมั่วเลยนะฮะผมเนี่ยมันมีโคตรเยอะนะฮะ คือมันต้องสลับกันใช้มั่งอะไรมั่งประมาณนี้ แล้วก็มีเก็บเกจใช้ skill ตัว Q ด้วยนะครับผม ก็จะเป็นท่าไม้ตายนะ อันเนี้ยต้องเก็บเกจเยอะๆ เวลาเกจครบ 3 อันมันก็จะพุ่งแบบนี้นะครับ ฟุบ มันก็จะมี damage ที่แรงขึ้น แต่ damage ปกติของเขาก็โคตรที่จะเบานะครับ แต่แลกมาด้วยความว่องไว ความพลิ้วไหว การ dash ที่มากกว่าตัวอื่นๆ โอเค เดี๋ยวผมจะนำตัวนี้เนี่ยไปลองเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมก็เพิ่งเข้ามาฝึกตัวนี้นะ ตัวนี้ก็ได้มาไม่นานนะครับ มันไม่มีให้ผู้เล่นเริ่มต้นได้ใช้นะครับ ผมต้องเล่นไปสักระยะหนึ่งไม่รู้ว่าเลเวลเท่าไหร่นะ มันถึงจะปลดล็อกให้เรา โอเค เรามาเริ่มกันในโหมด Standard Battles กันเลยดีกว่านะครับผม ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะอ่อนแออยู่พอสมควรนะครับผม โดนหวดไปที2ทีก็เจ็บหนัก ถ้าไม่เจ็บหนักก็อาจจะตายเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นหนึ่งตัวที่มีทักษะค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าต้องอาศัยความคล่องตัวความชำนาญในการเล่นหน่อยหนึ่งนะ อ่ะ ก็จัดตัวนี้ไปเลย มีเพื่อนเลือกมาด้วยนะครับ ตัวไหนที่มีคนเลือกเนี่ยมันจะเป็นเครื่องหมายตัวคนแบบนี้นะฮะ ที่ตัวละครเนี่ย เหมือนแบบนี้นะครับ มีคนเลือก Smoke 1คน Warhammer 3 Blade 2 ไอ้พวกนี้เล่นง่ายๆครับ Blade Warhammer พวกนี้เล่นง่ายแล้วก็ค่อนข้างถึกด้วยฟันรัวๆนะครับ มา เจอหน่อย ตัวนี้ก็เพิ่งฝึกเล่นครับผม เข้ามาเล่นได้ 2-3 เกมนะ ยังไม่คุ้นเคยเท่าไหร่นะครับ เฮ้ย เฮ้ย หวดไป หวดไป อุ้ย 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 มา2ตัว หนีไม่ได้ หนีไม่ได้ฮะ ฝั่งนี้ไม่มีใครมาเลย ผมมาอยู่คนเดียวมันมา2ตัว โอเค เดี๋ยวรอเกิดแป๊บนึงครับ เฮ้ย ทำไมมันไปข้างล่างกันเยอะวะ
End this quickly. Form up.
มาตรงนี้กันหน่อยดี พวกมันอยู่กัน2ตัว สู้ไม่ไหว หวดมัน หวดมัน อุ้ย เนี่ยตัวดาบมันฟันแบบ ฟันได้เรื่อยเลยอ่ะ แล้วมันเล่นง่ายด้วยครับ เกมหยาบแล้ว เกมหยาบแล้ว โอ้โห มันแปลงร่างเป็นม้ามาแล้วด้วย แปลงร่างเป็นม้ามาแล้วด้วยเนี่ย ดูดิ
We need to regroup.
โอ้ ไปฝั่งนู้นหมดเลยนะ เล่นยากอยู่นะ เพื่อนเราไม่มากันอ่ะ สึบ เอาไปร่วงไป ก็มาดิครับ เฮ้ย จึบ ถอยก่อนถอย อุ้ย โอ้โหมันมากันเยอะ โอ้โดนรุมรัวๆเลยเอาไม่ไหวฮะ damage เราก็ค่อนข้างเบาด้วยมันต้องแบบ เล่นทีเผลออ่ะตัวนี้นะฮะคือไปบวกตรงๆไม่ได้ครับ
Let's try something new.
โอเคยึดมาได้14 ต่อ 23% แล้ว พอฝั่งนี้ได้ฝั่งนู้นก็มานะฮะ ไป อุ้ย เฝ้าไว้เฝ้าไว้ ซึบ โอ้ my gosh ง้างดาบไม่ทันว่ะ มันต้องกันก่อนแล้วก็กดโจมตีมันถึงจะพุ่งนะครับเพื่อนก็ไม่มาฝั่งนี้กันอีกแล้ว แล้วทำไมไปฝั่งนู้นกันไม่รู้นะฮะ
Let's try something new.
ต้องมาช่วยต้องกระจายกันอ่ะ ไปกันหมด เล่นยากดิไปกันหมดอ่ะ อุ้ย สองตัวตลอดเลยอ่ะโดนจ้วงระยะไกลอีกผมมาก็มากัน 3-4 ตัว Oh my gosh Oh my gosh
Who's up next?
ไปยิงปืนใหญ่ขึ้นไป ปึ้ม
Returned from the flame!
ไปไหนเนี่ย
Am the flame!
เออ สวยไป2ตัวไปไอตัวนั้นเข้าข้างหลังอีกโดนไป2ตัวเก็บได้ฮิวหน่อยฮิวหน่อยเพื่อน ไปฝั่งนี้
Who's up next?
ฝั่งนู้นเพื่อนยึดอยู่นะครับ โอเค เตะมัน หวด หวด อุ้ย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 4ตัวเฮ้ยมาชุบหน่อยเฮ้ยมีฝั่งนี้ไม่มีคนมาอีกแล้ว โอ้มันยึดไปได้40 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว
Let's end this quickly. We've taken a beating.
อืม โอ้มากันเต็มอีกแล้วครับผม เพื่อนเราไปไหนกันหมด <laughs> เพื่อนเราไปไหนกันหมดเนี่ยครับ ดูดิมันมายำกันเละเลยอะพอฝั่งนี้เละแล้วไปฝั่งนู้นอีกนะฮะ ยึดไปยึดไป ยึดไป โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อีกทีเดียว อีกทีเดียว มันฟันเพื่อนเราใช่ไหม
Am the flame.
ถอยก่อนถอยก่อนว่ะ เอาไม่ไหวตัวนั้นนะ เออมายึดยึดยึด โอ้ย โอเคโอเคมันล่วงไปแล้ว รอฝั่งนู้นแดงแล้ว เฮ้ยฝั่งนู้นมันยึด
Stay vigilant.
มา เตะมัน ทีเดียวตายเออสวย เสียบไป ลุมมันเออ สวยเพื่อน มากันแบบนี้หน่อยสิครับโอเคสวยอยู่นะ สวยอยู่นะ โอเคโอเค เอ๊ะ โอ้ฝั่งนู้นยึดไปแล้วยึดกลับไปแล้วฝั่งนู้นนะ เสียบมันเรียบร้อย สวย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  สวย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  ไปฝั่งนู้นกันเพียบเลยว่ะ โอ้ชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อย โอเค เตะมันสวยครับ พุ่ง เละเทะ เละเทะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าร่วงโอ้โห ผมโจมตีตัวนั้นแล้วแม่งร่วงเฉยเลยเฮ้ยมีใครมาช่วยเราได้ไหมน่าจะไม่มีนะฮะได้สกอร์สูสีอยู่นะ จุด A มันกำลังยึดอยู่แล้วไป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  ช่วยจุด A หน่อยฮะ สวยครับ อุ้ย แดดไม่พ้นว่ะมันเหวี่ยงรัวๆเลยอ่ะฮิวหน่อยมีใครฮิวได้ไหมเฮลมี ไม่มีใครเลยฮะ ฝั่งนี้โดนยึดแล้วเหรอโอเคเพื่อนเรายึดคืนอยู่ครับ เล่นยากกว่าเจอนัวหลายๆตัว <laughs> เอาไม่อยู่ครับแดดเยอะแค่ไหนก็เอาไม่อยู่ตัวบางนะฮะ
Should have thought twice. Am the flame.
เสียบมัน
You tried.
เสียบมันโอเคสวย โอเคสวย สวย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 ฝั่งนู้น โอ้ย โอ้โหโดนไอตัวยิงเวทฮิวหน่อยฮิวหน่อยเอ้ยไม่ใช่ชุบหน่อย โอ้ไม่ไหว <laughs> ไม่ไหว ไปไปไปคิวไปได้หลายตัวอยู่เมื่อกี้นะฮะ
Who's up next?
สวยอยู่สวยอยู่ เพื่อนเราโดนลุมเพื่อนเราโดนลุมว่ะ อุ้ย โอ้โห ฟันเราตายแล้วก็มันโดนสวนกลับเฮ้ยตัวนั้นมันใส่ชุดเกราะมาแล้วเฮ้ยมัน 99% แล้วพวกไวๆหน่อย
Let's end this quickly. Should have thought twice. We need to regroup.
ไวๆหน่อยไวๆหน่อย เสียบมัน โอ้ยโอ้โห โดนเสียบปากคาหอกเลย ใครฮิวหน่อยได้ไหมอ่ะอย่าไปนัวมันเลย ฮิวแล้วก่อน ฮิวโอ้ ไม่มีใครชุบให้เลย
Let's end this quickly.
โอเคสกอร์ตีตื้นขึ้นมานะ เตะมัน
Should have thought twice.
เสียบ โอเคสวยอยู่
It's down to me.
เอาไว้แม่นๆหน่อยพวก
Tried.
โอ้โหแพ้โอเคเกมแรกก็ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็เล่นค่อนข้างยากนะ damage มันเบาความพลิ้วก็มีระดับหนึ่งนะครับสูงกว่าตัวอื่นแต่ว่ามันถ้าพูดถึงโดยรวมแล้วนะฮะสู้ตัวอื่นยังไม่ค่อยได้อยู่เลยนะครับก็ kill ไปได้11ตัว assist ไป14นะครับผม ไปตอนนี้ก็อยู่ในโหมดฝึกซ้อมนะฮะ เสียบมันเสียบมัน <laughs> หมดซ้อมครับเกิดได้ไม่จำกัด
Let's end this quick.
เรียบร้อย
Should have thought twice. Better find some cover.
เตะมัน เสียบ เสียบมาดิครับ จุบ เตะมันโอ้โห
Let's end.
เตะไม่ได้ว่ะมาเมื่อกี้ผมไปอัพ perk ของไอ้เนี่ย <laughs> ไอตัวดาบเดี๋ยวค่อยเล่นให้ดูในคลิปหน้าแล้วกันนะฮะ คลิปนี้เล่นตัวนี้ไปก่อนมันเงินหมดแล้วด้วย <laughs> ไม่มีตังค์อัพ perk แล้วต่อด้วยนะฮะ เฮ้ยด่านนี้มันอะไรวะเนี่ย deathmatch เหรอ เหมือนกับด่านของเขาเนี่ยมันจะสุ่มมาให้นะฮะ มันไม่ได้ fix ว่าจะเป็นยึดจุด deathmatch อะไรพวกนี้นะครับ โอเค เล่นไงวะเนี่ย ขึ้นไปข้างบนดีกว่า deathmatch เล่นยากนะผมลืมไป deathmatch เล่นยาก มันใส่นวลยับเลยนะฮะ ฟันข้างหลังมันฟันข้างหลังมัน ฟันข้างหลังมันเรียบร้อย
Thought twice.
เพื่อนเราโดนลุมอยู่ โอเคสวยเฮ้ยเก่งอยู่นะ เพื่อนเราเก่งอยู่นะเนี่ย รอดูลาดเราก่อนนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมายับเลยมายับเลย
There's no enemy spotted.
ถอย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 
Our foes are here. Wrong.
ลุมมันดิ ลุมมันดิครับ เสียบมันดิครับเสียบมันดิครับ เสียบมันดิครับโอ้โห
This isn't good.
เอ้ย ถอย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 โอ้ถอยไม่ทันนะแดนไม่ทันมันเข้ามาแบบไม่กลัวเพื่อนเราเลยอะชุบเราหน่อยชุบเราหน่อยอยู่กันหลายตัวชุบเราหน่อย โอ้ไม่มีใครชุบเลย ไปใ ส่นัวต่อ
Let's end this quick.
เฮ้ยสกอร์ตอนนี้30เท่ากันแล้วนะมันจะนับสกอร์การตายนะ โอเค เออ มีใครฮิวได้ไหมฮิวเราหน่อยฮิวเราหน่อยโอเค ฮิวหน่อยพวกฮิวเราหน่อย
I've returned from the flames!
ฮิวเราหน่อยพวก
There are enemies in the distance!
ชุบมา ชุบมา โอ้ยโดนหวดพอดีเลย โอ้โหชุบช้าด้วยไม่น่าเลยไม่น่าเลยเมื่อกี้เพื่อนเราดันอยู่อะ แป๊บเดียวเพื่อนเราโดนหวดตายหมดแล้ว
Let's try something new.
ตัวค้อนเนี่ยกันยากกันแทบไม่ได้เลยนะฮะมันหวดมาทีนึง เกราะแตก
I've returned from the flames!
ไม่ต้องแปลงร่างไม่ต้องแปลงร่าง หมอเหรอครับหมอเหรอครับ เอาไป เอาไปเสียบรั้วเอาไป เตะ อุ้ย ย่องมาข้างหลังเลย ย่องมาข้างหลังกูเลย21-16แล้วนะได้อยู่ได้อยู่ไม่ได้ใช้ skill เลยว่ะเก็บไม่ได้นะฮะ มันต้องใช้หลอดตรงกลางอ่ะ ไปครบ3หลอด skill มันจะได้แรงนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ถอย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  เตะมัน ทีเดียว ถอยแล้วถอยแล้ว สวย เอาหมอก่อนเอาหมอก่อน เอาหมอ เฮ้ย โอ้โหชุบหน่อยชุบหน่อยชุบได้ไหม
I'm not finished yet.
ชุบไม่ได้ว่ะ โอ้โดนหวด 15-12
Let's end this quickly.
คิวไป2ตัวเลย <laughs> บอกแล้วด่านนี้มันเล่นยาก ลงมานี่ <laughs> เล่นยากอะใส่นัว อุ้ย โอ้โหมันลุมผมคนเดียวเลยอะ เพื่อนมาช้ามาก ชุบหน่อย เออชุบหน่อย อย่ามาหวดเพื่อนเรานะเพื่อนเราชุบ
Not dead yet. I've returned from the flame.
เรียบร้อย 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 เสียบอะครับ นี่มาชุบเหรอ ชุบเพื่อนเหรอ แปลงร่างไงวะเนี่ย เออ โอเคสวยสวยสวยชนะอยู่เหลือตัว 13-0 นะครับทำไมมันสุ่มมาทีมเดธแมทอันนี้เล่นยากอยู่ฮะส่วนใหญ่จะเล่นพวกตัวบูบูพวกค้อนอะไรพวกนี้ มันจะสู้ง่ายกว่านะครับเกมนี้ก็ kill ไป2 assist ไป10ตัวนะครับผม <laughs> สกอร์ก็ทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ โอเคครับสำหรับ Hush ตัวนี้ก็จะมีการเล่นประมาณนี้นะหลักๆเลยถ้าเกิดว่าเราโดนลุมเนี่ยต้องรีบวิ่งออกมาจากวงให้ไวมากที่สุดนะครับเมื่อกี้ผมก็วิ่งค่อนข้างที่จะช้านะยืนขาแข็งขาตายโดนรุมก็เอาไม่อยู่ครับผมถึงแม้ว่าเราจะสามารถ dash ได้สูงสุด3ครั้งด้วยกันก็เอาไม่อยู่ครับระยะ dash มันค่อนข้างที่จะใกล้ด้วยนะครับการเล่นตัวนี้นะฮะมันต้องเล่นให้เป็นจังหวะครับคือต้องให้เรายกมีดมาป้องกันแล้วก็เรากดโจมตีเข้าไปทีหนึ่งแล้วก็ออกมาจากวงไฟนั่นเองนะครับรอเข้าโจมตีครั้งต่อไปจังหวะที่ศัตรูเผลอหรือว่ามีระยะห่างนิดหนึ่งนะครับผมเช่นเคยถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่ครับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ